สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนาฬิกานี่ครับ เป็น Casio นะครับ อันนี้ของแท้เลยนะครับ ผมซื้อมาจาก Lazada ครับ รุ่นเนี้ย ราคามันอยู่ที่ระหว่าง ประมาณ หกร้อยถึงแปดร้อย นะครับ ถ้าซื้อ Lazada นะครับ ถ้าซื้อที่อื่นตามห้าง ผมว่ามีแพงกว่านี้ครับ ผมเห็นมันสวยแล้วก็น่ารักดีครับ ผมก็เลยซื้อมานะครับ แต่เผอิญ ผมดูดีๆแล้ว มันน่าจะ ใส่ไม่ได้ครับ เพราะสายมันเล็กครับ ก็ พลาดไปครับ เป็นนาฬิกาผู้หญิงนั่นเองครับ ถ้าสายใหญ่กว่านี้มันก็น่าใส่นะครับ นี่แหละครับ แต่ผมคิดว่า มันเป็นนาฬิกาที่สวย ลองดูนะครับ Casio Quartz นะครับ ตัวเลขใหญ่เห็นได้ชัดเจนนะครับ แต่เข็มก็เข็มอาจจะเล็กไปหน่อย แต่นาฬิกาผู้หญิงก็จะเล็กๆประมาณนี้แหละนะครับ เห็นไหมครับ อาจจะตอบโจทย์ใครหลายๆคนนะครับ ที่อยากได้นาฬิกาที่แบบ มีแบรนด์เนมในระดับหนึ่ง Casio นะครับ แล้วก็เป็นสายหนังสีแดงนะครับ ลองหาซื้อได้ครับ แล้วลองไม่ผิดหวังครับ รุ่นนี้นะครับ สำหรับผู้หญิงนะครับ ผู้ชายก็ผิดหวังไปตามระเบียบนะครับ